มีปัญหาเรื่องผิวหย่อนคล้อยค่ะรูปหน้าไม่กระชับ แก้มเยอะค่ะ วันนี้ก็เลยคิดว่าจะเข้ามาทำตัว Soft Thermage ค่ะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปปรึกษาคุณหมอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้คุณฝนมีปัญหาอะไรให้เดอะทัชดูแลคะ
ค่ะฝนวันเนี้ยรู้สึกเป็นกังวลค่ะเรื่องแก้ม
อืม
รู้สึกว่ากรอบหน้าไม่ค่อยชัดนะคะทั้งๆที่แบบไม่ค่อยได้กินนะคะแต่ว่ามันรู้สึกว่าด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะมันก็แบบมีความหย่อนคล้อยแล้วก็แฟตอะค่ะเริ่มเยอะแล้วมันทำให้ช่วงตรงเนี้ยค่ะมันแบบเหมือนตกๆนิดนึงก็เลยอยากให้ช่วยดูให้หน่อย
ค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวดูกระจกไปพร้อมๆกันนะคะ
ได้ค่ะ
ในส่วนของกรอบหน้านะคะเมื่ออายุเกิน 25 ปีขึ้นไปนะคะคอลลาเจนของผู้หญิงเราจะลดลงทุกปีทุกปีบวกด้วยกับไลฟ์สไตล์นะคะที่อาจจะทำให้มีผิวที่ดูเริ่มมีความหย่อนคล้อยดื่มน้ำน้อยนอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอมีภาวะความเครียดสะสมนะคะมันก็ทำให้ผิวภาพโดยรวมเราอะเริ่มไม่สดชื่นริ้วรอยเล็กๆเริ่มเกิดขึ้นปัญหาของคุณฝนนะคะกังวลตรงนี้ใช่ไหมเอ่ยตรงแฟตใช่ไหมคะปัญหานะคะ
ใช่
ช่วงแก้มเนี่ยจะเกิดมาตั้งแต่ช่วงบริเวณตรงโหนกแก้มเลยนะคะเป็นกล้ามเนื้อมัดนี้นะคะที่เริ่มตกนะคะถุงใต้ตาเริ่มเป็นหลุมพอตรงนี้ตกนะคะกล้ามเนื้อมัดที่มันเป็นตรงช่วงกรามอะค่ะก็จะถูกถ่วงลงมาทำให้แบ่งชั้นกันชัดเจนเป็นร่องนะคะร่องแก้มก็เริ่มเกิดขึ้นนะคะวันนี้นะคะโมแนะนำตัว Soft Thermage จะเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ของทาง The Touch นะคะที่ช่วยในเรื่องของการยกกระชับลดความหย่อนคล้อยนะคะและคืนความสดชื่นให้กับผิวผลที่ได้รับนะคะกรอบหน้าจะชัดขึ้น skin ผิวจะดีขึ้นสวยขึ้นรูขุมขนเล็กลงผิวจะดูไม่อิดโรยอ่อนล้าเหมือนที่เป็นอยู่ค่ะ
อืม อืมก็หมายถึงว่ามันก็จะช่วยเรื่อง fat ด้วยแล้วก็เหมือนฟื้นฟูอา
ใช่ค่ะกระตุ้นคอลลาเจนอิลาสตินใช่ค่ะเป็นระยะยาวนะคะตัวนี้
ค่ะ
ระหว่างทำไม่รู้สึกเจ็บเลยอุ่นๆสบายๆค่ะวันนี้นะคะทำไปผิวจะยกอยู่ที่ประมาณ
อืม
30% นะคะ
อืม
ก็คือเห็นแล้วว่าผิวหนังมีการปรับเปลี่ยนในการยกกระชับผิวดูสดชื่นขึ้น
อืม
ดูมีมิติมากขึ้นในส่วนของกรอบหน้านะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ก็หลังจากที่ได้ทำนะคะ ที่เห็นได้ชัดณตอนนี้เลยคือหน้าสดใสขึ้นมากๆ ตัวแก้มที่ห้อยๆเมื่อกี้ค่ะ ก็ยกกระชับขึ้นหน้าแบบมี shape ขึ้นกรอบหน้าชัด เป็น V shape มากขึ้นค่ะ ที่สำคัญตรงเนี้ยค่ะ ปัญหาตรงแก้มส้มอะค่ะ ตึงขึ้นเด้งขึ้นหน้าดูอิ่มฟูขึ้น ใต้ตาก็สดใสขึ้นค่ะ หน้าดูแบบ bright fresh มาก แล้วก็รู้สึกประทับใจค่ะทำให้ผิวหน้าเต่งตึงแบบ คาดไม่ถึงเลยค่ะว่าการที่เรามาลดแฟตอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ผิวหน้าเราช่วยเติมคอลลาเจนช่วยเติมความชุ่มชื้นกลับขึ้นมาด้วยแบบทำให้หน้าเรากลับมาเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะก็วันนี้ค่ะที่ทำไปรู้สึกประทับใจมากประทับใจกับนักกายภาพด้วยประทับใจคลินิก The Touch มากค่ะน่าจะอีกประมาณ6เดือนค่ะจะกลับมาซ้ำแน่นอนก็อยากชวนทุกคนให้มาลองโปรแกรมนี้ดูนะคะเป็น Soft Thermage ค่ะดีดีมากๆเลยค่ะลองมาปรึกษาดูกับนักกายภาพดูก่อนก็ได้นะคะให้คำปรึกษาดีมากๆเลยค่ะ